มีความเป็นไปได้ที่สีต่อไปนี้อาจถูกเลือกสำหรับ iPhone 17 Pro iPhone 16 เปิดตัวไปแล้ว เริ่มมีข่าวลือเกี่ยวกับ iPhone 17 กันเลยทีเดียว มีข่าวลือสีของ iPhone 17 Pro มาฝากกันหน่อยครับ โดย Majin Buu ได้เผยสีใหม่ปีหน้าอาจเป็นสีเขียวอีกครั้งครับ Tipster เผยว่าจากข้อมูลที่เขาได้มา iPhone 17 นั้นมีสีใหม่เป็นสีเขียว ซึ่งกำลังตัดสินใจใน 3 โทนดังนี้ สี่เหลี่ยม 004349 Teal Titanium สี่เหลี่ยม 4F00B7 Green Titanium สี่เหลี่ยม 003800 Dark Green Titanium ซึ่งเขายังทำภาพ render สีเขียวใน 3 โทนสีนี้ออกมาให้ได้ชมกันด้วย และเขาคิดว่าสีที่เป็นไปได้มากที่สุดน่าจะเป็น Teal Titanium ภาพกลางที่มีโทนคล้ายสี Teal สีเขียวอมฟ้าของ iPhone 16 นั่นแหละครับ ทั้งนี้นี่ยังเป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นของสีบน iPhone 17 Pro Tipster อ้างว่าตอนนี้ Apple กำลังตัดสินใจอยู่ หมายความว่าของจริงอาจมีสีเขียวใหม่นี้จริง หรือไม่มีก็เป็นไปได้เช่นกันครับ ที่มา Majin Buu